ลงมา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  ลงมา เปิดโอ้ตำรวจ ตำรวจตำรวจ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เคลียร์เคลียร์เคลียร์คนก่อน ลงมาลงมาลงมา พยาบาลพยาบาล ลงมาลงมา ลงมา
รถพยาบาลเคลียร์เคลียร์นี่ก่อน
รถพยาบาลรถพยาบาล ไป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  มานี่มานี่มาไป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 ขึ้น มานี่มานี่
รถรถรถค่อยรถนู่นจริงรถรถนั่งยักษ์ เต็ม ผู้กองขึ้นเลย
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคเก้าซึ่งนำโดยพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยหัวหน้าชุดตามติดปิดล็อกทั้งล็อกหัวล็อกท้ายรถขนยาเสพติดบนสะพานลอยข้ามแยกคูหาถนนสายเอเชียพื้นที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาวางแผนได้เยี่ยมและเนียบมากครับหมดทางนี้นอกจากบินลงมาหรือว่าเหาะขึ้นฟ้าเท่านั้นและทำงานเร็วมากพลเมืองดีนี่ถ่ายคลิปกันไม่ทันเลยครับล็อกปุ๊บพาขึ้นรถขับรถออกมาเลย พอพามาค้นที่ชุดปฏิบัติการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้านะครับพบยาไอซ์จำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัมและก็ยาเคสิบกิโลกรัมซุกซ่อนอยู่ในช่องเก็บยางอะไหล่ภายในรถยนต์โตโยต้าเฮริเออร์ครับสีดำทะเบียนสองกไก่ดอเด็กสามห้าสองหกกรุงเทพรถขนยาอย่างหรูเลยครับนั่งมานิ่มๆหอมๆเลยและก็จับคุมชายที่มากับรถคันนี้สองคนครับคนขับชื่ออัศวินหรือหมานมะอาลาคนไทยแต่ไม่รักดีครับอีกคนเป็นมาเลชื่อนายลูอิสราชจอห์นปีเตอร์แต่ว่าสองคนนี้ไม่ใช่ระดับบิ๊กนะครับแค่รับจ็อบรับจ้างขนเท่านั้น ระดับ Godfather ตัวจริงแก๊งนี้ชื่อเฮียโปรและเตวิดเป็นคนมาเลเซียครับเป็นคนจ้างได้ค่าขนครั้งละเกือบหนึ่งล้านบาทครับล็อตนี้นะครับถ้าผ่านเข้ามาเลไปได้นี่มูลค่านับร้อยล้านบาทเลยครับหลังการจับกุมก็มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับเอากันให้ชัวร์กันไปเลยว่าอะไรเป็นอะไรโดยพลตำรวจตรีนิตินัยหลังยานายรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าครับที่คุมเรื่องปราบยาเสพติดภาคเก้าแล้วก็พันตำรวจเอกศักดาเจริญกุล รองผู้บังคับการสืบสวนภาคเก้าและก็พันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยครับหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคเก้าครับมาร่วมกันแถลงข่าวคืองี้ครับชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคเก้าครับเขาจับตาหนุ่มมาเลคนนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับเพราะรู้มาว่าเกี่ยวข้องกับการขนยาเสพติดข้ามชาติระดับอาเซียนเลยครับเข้าออกไทยลาวบ่อยมากล่าสุดเมื่อวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมาครับเข้าไทยมาทางด่านตมสะเดาและออกไปลาวทางด่านตมหนองคายครับทางสะพานมิตรภาพไทยลาวหนึ่งและรอติดตามความเคลื่อนไหวจนกระทั่งเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมครับพบว่าได้เดินทางกลับเข้าไทยทางด่านตมหนองคายมุ่งหน้าเข้ามายังพื้นที่จังหวัดสงขลาจึงวางแผนติดตามจับกุมล็อกกันสดๆบนสะพานลอยข้ามแยกคูหากันเลยครับและก็เป็นการโชว์ผลงานการจับกุมไอและยาเคข้ามชาติเครือข่ายใหญ่ระดับอาเซียนของชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคเก้ากันเลยทีเดียวครับนี่ไงครับฝีมือตำรวจสงขลาบ้านเราสุดยอดจริงๆส่วนไอ้คนมาเลส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปให้มาเลเลยครับรับรองเหลือแต่ชื่อขังเอาไว้บ้านเราเปลืองเปล่าๆครับเสียดายข้าวแดง
ลงมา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  ลงมา ลงมาลงมา ตำรวจตำรวจ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เคลียร์เคลียร์เคลียร์คนก่อนเดี๋ยวมาลงมาลงมาลงมาพยาบาลพยาบาลลงมาลงมา
รถพยาบาลเคลียร์เคลียร์นี่ก่อน
ไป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  มานี่มานี่มาไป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 ขึ้น